สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BFGameD นะคะ อยู่กับ Ruby นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่า ถ้าสมมุติว่าช่องตัวละครของเพื่อนๆเต็มแล้วนะ เราไปที่เลือกตัวละครนะ กดใช่ แล้วก็พิมพ์รหัสเข้าไปก่อนนะ เสร็จแล้วนะคะ เราไปดูดีกว่าว่าช่องตัวละครดูยังไงนะคะ ว่าเต็มหรือยังไม่เต็ม ด้านขวานะคะ เวลาเราเลือกตัวละครเสร็จแล้วนะคะ ด้านขวาจะมีรายการ ตัวละครนะ 1 2 3 4 5 6 6 ช่องตัวนี้นะคะ สามารถสร้างช่องตัวละครได้ แต่ด้านล่างจะเห็นว่าเรา คลิกแล้ว ขึ้นข้อความว่าสามารถสร้างตัวละครได้หลังจากใช้ไอเทม Character Slot Extend ตัวนี้นะคะ มันจะสร้างตัวละครไม่ได้ละ เพราะว่าเราสร้างมันแล้ว 6 ตัวนะคะ สร้างได้อีกกี่ตัวนะคะ ที่จะต้องด้วย create character ตรงนี้ 1 2 นะคะ แล้วก็แท็บที่ 2 ตรงนี้ นี่อีก 8 นะคะ เราสามารถสร้างตัวละครได้อีก 10 ช่องนะคะ 10 ช่อง ดังนั้น 10 ช่องนี้สร้างยังไงนะคะ เราไปดูช่องแรกกันดีกว่านะคะ เวลาที่เราจะสร้างตัวละครนะคะ ไปที่ N Shop นะคะ หรือ Cash Shop นั่นเอง หรือ Cash Shop นะคะ Cash Shop เสร็จแล้วไปที่ Other นะคะ Other ด้านล่างเลื่อนมานิดนึงนะคะ จะมี ของชิ้นหนึ่งนะคะ เรียกว่า Character Slot Extend ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 700 700 เอ๊ะ 700 อะไรก่อน อันนี้คือ 71,500 Forge Gem นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ Ruby จะสร้าง 1 ช่องตัวละคร นะ เราทำยังไงก่อนนะคะ ก็ซื้อชิ้นนี้มาก่อนเลยนะคะ ซื้อมาแล้ว 1 ชิ้นนะคะ Ruby ได้แล้วนะ ได้มา 1 ชิ้นแล้วทำยังไงนะคะ เราทำการสร้างช่องตัวละคร โดยทำการคลิกขวานะคะ ที่ไอเทมชิ้นนี้ แล้วก็บอกว่าต้องการเปิดช่องตัวละครนะคะ เซิร์ฟเวอร์ 7 หรือไม่ อันนี้ก็คือเซิร์ฟเวอร์เราแหละนะ ก็คือกดใช่ อันนี้ก็ขึ้นบอกว่าช่องตัวละครตัวนี้เปิดแล้ว เรากลับเข้าไปดูที่เดิมนะคะ กดเลือกตัวละครนะคะ แล้วก็กดใช่นะ กดเข้าไปดูดีกว่านะคะ ช่องตัวละครของเราจะเพิ่มขึ้นอีก 1 ช่องไหม สังเกตนะคะ ช่องตรงนี้ตอนแรกมันจะมีเครื่องหมายเป็นรูปดาวใช่ไหม แต่ตอนนี้เครื่องหมายรูปดาวตรงช่อง create character ตัวนี้มันหายไปแล้ว นั่นแปลว่าตัวละครตัวนี้เราสามารถสร้างได้ ดังนั้น Ruby กดเลยนะคะ create character สังเกตว่าอันเนี้ย Ruby สร้างได้ละนะคะ 1 ช่องตัวละคร 01 01 แล้วกัน take me out 01 ตั้งชื่อตัวละครเรียบร้อยแล้วนะคะ แมงวันหัวเขียว หัวม่วง หัวขาว หัวทอง เอาหัวทองดีกว่า เดโอเค แล้วก็ create character นะคะ character ก็คือตัวละครนั่นเอง กด create เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ตัวละครที่เรามีการสร้างด้วยการซื้อไอเทมนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆมีคำถามยังไง หรือสนใจตรงไหนนะคะ สามารถ Comment เข้ามาได้นะคะ แล้วก็เราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ บ๊ายบาย